แฟนคลับตกใจเกิดอะไรขึ้น เมื่อหวานใจของโตโน่ภาคินอย่างสาวณิชาโพสต์ภาพนี้แฟนๆ พากันแห่ส่องภาพคู่ทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่สุดหวานแห่งวงการบันเทิงไทยอีกคู่เลยก็ว่าได้สำหรับคู่รัก พระนางอย่างโตโน่ภาคินและณิชาณัฐณิชาซึ่งเป็นประจำที่ทั้งสองมักจะมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆ ได้ตามกันแบบฟินจิกหมอน อีกทั้งยังคอยเคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำให้เป็นอีกคู่ที่แฟนคลับจับตามองว่าอาจมีลุ้นเข้าประตูวิวาห์ในไม่ช้านี้แน่นอน เกิดอะไรขึ้น ณิชาโพสต์ภาพจอดำ แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับแปลกใจและตกใจไปพร้อมๆกันเมื่อสาวณิชาได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นการโพสต์ภาพสีดำพร้อมตัวหนังสือ Resetting เมื่อทางด้านแฟนคลับได้เห็นภาพนี้ต่างก็เริ่มเป็นห่วงณิชาสุดๆ ซึ่งก็มีหลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่และแสดงความเป็นห่วงมากมายอาทิมีอะไรคะ ไม่เห็นไปนครพนมด้วยกันเลยไอเปล่าก็ไม่มีรักนะคนสวย เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องตกใจหรอกครับ จากการที่ติดตามน้องมา น้องจะรวมเรื่องทุกอย่างในชีวิตมาลงใน IG ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรัก อย่าไปคิดเยอะคิดแทน เห็นมาหลา ยักครั้งละ นี้คงเป็นเรื่องงาน What's wrong What happened Fighting Nita Are you alright สตอรี่ยังแชร์กันอยู่เลย อย่าคิดเองเออเอง ไม่ต้องคิดกันไปไกลนะคะ น้องลงภาพที่โน่ในสตอรี่แล้วค่ะ ซึ่งในตอนนี้แฟนๆ หลายคนก็เข้าไปส่องภาพคู่ของณิชาและโตโน่ก็พบว่ายังภาพคู่สุดหวานใน IG ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสาวณิชาก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจง และแฟนคลับคงต้องรอติดตามกันต่อไป